The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีข่าวใหม่จาก Google นะครับ เขาประกาศเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ใน Google Drive for Desktop นะครับ หรือที่หลายคนรู้จักกันว่า Google Drive Sync นะครับ คราวนี้เนี่ยเขาเพิ่มความสามารถดักจับ Ransomware นะครับ ด้วย เอ ไอ แบบเรียลไทม์กันเลยครับ โดยปกติแล้วนะครับ Google Drive เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบริการเก็บไฟล์ออนไลน์ที่ปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วนะครับ เพราะไฟล์ที่อยู่ในรูปแบบของ Google Doc Google Sheet หรือ Google Slide เนี่ยจะไม่สามารถโดน Ransomware เข้ารหัสได้เลยครับ แต่ปัญหามันคือไฟล์อื่นที่อยู่ในเครื่องเรานี่แหละครับ เช่น ไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอ หรือว่าเอกสาร Word Excel ต่างๆ ที่เก็บอยู่ในโฟลเดอร์ Sync ถ้าเกิดเครื่องเนี่ยติด Ransomware ขึ้นมาแล้ว แล้วมัน sync ไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสขึ้นไปบนไดรฟ์นั่นแปลว่าไฟล์ที่อยู่บนคลาวด์ก็จะโดนไปด้วยทันทีครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Google เคยมีวิธีย้อนกลับเวอร์ชันไฟล์ได้อยู่ แต่ต้องกดเองและค่อนข้างยุ่งยากครับ ล่าสุดนี่แหละครับ เขาเลยอัปเดตใหญ่ให้ Google Drive for Desktop ใส่ เอ ไอ โมเดลพิเศษเข้ามานะครับ ซึ่งโมเดลนี้เนี่ยมันผ่านการ train มาแล้วนะครับ จาก Ransomware หลายพันสายพันธุ์นะครับ เรียนรู้พฤติกรรมของ malware แบบเรียลไทม์และยังอัปเดตข้อมูลจาก VirusTotal นะครับ อยู่ตลอดเวลา ถ้ามันตรวจเจอว่ามีไฟล์ในเครื่องที่ถูกแก้ไขผิดปกติ เช่น มีการเข้ารหัสไฟล์จำนวนมากในเวลาเดียวกัน หรือมีโปรแกรมพยายามเขียนทับไฟล์สำคัญ เอ ไอ จะหยุดการ sync ทันทีครับ ไม่ให้ไฟล์ที่เสียหายถูกอัปโหลดขึ้น Google Drive ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้ใช้ก็จะได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมดบน Desktop และอีเมลนะครับ พร้อมลิงก์ให้เข้าไปกู้คืนไฟล์ได้แบบง่ายๆเลยครับ แค่คลิกไม่กี่ครั้งก็สามารถย้อนกลับไฟล์ทั้งหมดกลับสู่สถานะปลอดภัยก่อนโดน Ransomware ได้เลยครับ แถม Google เนี่ยยังยืนยันด้วยว่าจะไม่ใช้ข้อมูลของผู้ใช้หรือคำสั่ง prompt ต่างๆ เพื่อฝึกหรือปรับแต่งโมเดล เอ ไอ ใดๆของบริษัท โดยไม่ได้รับอนุญาตจากลูกค้าเด็ดขาดครับ ส่วนทางฝั่งขององค์กรที่ใช้ Google Workspace นะครับ ผู้ดูแลระบบจะเห็นการแจ้งเตือนผ่าน Admin Console ครับ ว่า Ransomware เนี่ยพยายามโจมตีบัญชีไหน รวมถึงตรวจสอบได้จาก Audit Log ด้วย และที่สำคัญฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเปิดให้ใช้งานอัตโนมัติทุกองค์กรนะครับ แต่ผู้ดูแลระบบสามารถปิดได้ถ้าจำเป็นครับ โดยตอนนี้เนี่ย Google ยังไม่ยืนยันว่าผู้ใช้แบบ Google One หรือแบบฟรีจะใช้ได้ด้วยไหม แต่บอกเลยว่านี่เป็นอีกก้าวหนึ่งครับ ที่ทำให้ Google Drive เนี่ยกลายเป็นระบบเก็บไฟล์บนคลาวด์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ณ เวลานี้เลยครับ สรุปสั้นๆนะครับ ป้องกัน Ransomware ได้แบบเรียลไทม์ หยุดการ sync อัตโนมัติเมื่อพบไฟล์อันตราย แจ้งเตือนบวกให้กู้ไฟล์กลับได้ทันทีครับ ใช้ เอ ไอ เรียนรู้ภัยใหม่ๆตลอดเวลา รองรับทั้ง Windows และ macOS นะครับ นี่คือทั้งหมดของ Google Drive รุ่นอัปเกรดมันสมองของจริงครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้อีก ผมฝากกดติดตาม The Guide ไอ ที มาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ